คำทุกคำไม่ใช่สำหรับจำและเข้าใจผิดนะคะ ปฏิปติ คนไทยก็พูดปฏิบัติ แทนที่จะเป็นปฏิปติ ตาไม่ใช่หูใช่ไหมคะ ได้ยินไม่ใช่เสียง แต่ละหนึ่ง เดี๋ยวนี้มีไหมคะ มีทีละหนึ่ง ถึงเฉพาะหนึ่งนั้นได้ปะและคำว่าถึงเฉพาะหมายความว่าอะไร เข้าใจสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงความเข้าใจเฉพาะในสิ่งนั้นสิ่งเดียว ทีละหนึ่ง ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีขั้นฟัง ไม่มีปัญญาที่รู้ความลึกซึ้งนะคะ จะสามารถมีธรรมะที่ถึงเห็นเดี๋ยวนี้ รู้ว่าขณะนี้ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะเห็นไม่มีรูปร่างใดๆเลยทั้งสิ้น และขณะนั้นก็คือว่าเป็นธาตุรู้ ถ้าเห็นปรากฏให้เริ่มรู้จะไม่มีสิ่งอื่นเลย จริงไหม ถึงเฉพาะเห็น นั่นคือความหมายของถึงเฉพาะเห็น ต้องไม่มีอย่างอื่นปะปนเลยทั้งสิ้น ปฏิปติ เพราะเข้าใจว่าตั้งแต่เกิดจนตาย มีธาตุที่เป็นใหญ่เป็นประธาน ในการรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะฉะนั้นธาตุรู้มีหลายประเภท แต่ว่าธาตุรู้หนึ่งเท่านั้น ที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏ ที่กระทบตา ไม่มีรูปร่างใช่ไหมคะ ไม่ใช่สีสันวัณณะที่ปรากฏ แต่เป็นธาตุที่รู้แจ้งเฉพาะสิ่งที่ปรากฏ เฉพาะหนึ่ง เฉพาะหนึ่ง จึงสามารถที่จะรู้ได้ว่าสิ่งที่ปรากฏเดี๋ยวนี้ต่างกันเป็นสีต่างๆ เหลืองก็มี ขาวก็มี ม่วงก็มี ม่วงแก่ก็มี ม่วงอ่อนก็มี ทั้งหมดเพราะธาตุรู้ซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธาน ซึ่งเป็นธาตุเดียวในบรรดาธาตุรู้และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้คำว่าวิญญาณะก็มีจิตตะก็ได้มโนมนัสได้หมด หมายความถึงธาตุรู้มีหลายประเภท แต่ธาตุรู้ที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏมีเพียงหนึ่ง คนไทยก็ใช้คำว่าจิตหรือใจ แต่ธรรมดานะคะ เรามักจะพูดถึงใจใช่ไหมคะ ไม่ค่อยจะได้ยินคำว่าคนนี้จิตไม่ดีเลย แต่พูดว่าคนนี้ใจไม่ดีหรือว่าใจร้ายใจดีเป็นต้น นี่ก็แสดงเห็นว่าเรายังไม่ได้รู้จริงๆว่าคำที่เราพูดเนี่ยหมายความถึงอะไร ถ้าเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้ง ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความจำ ไม่ใช่ความรู้สึก แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเป็นธาตุรู้ที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นธาตุหนึ่งเดียวที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ คือธาตุรู้ที่เป็นจิต มีหลายคำนะคะ ใช้คำว่าวิญญาณก็ได้ ถ้าเป็นทางตา ธาตุรู้นี่รู้เฉพาะสิ่งที่ปรากฏ จึงเป็นจักขุวิญญาณธาตุ แต่ก็คือจิตประเภทหนึ่ง เพราะจิตมีหลายประเภทตามกิจหน้าที่ของจิต เพราะฉะนั้นธาตุรู้เนี่ยค่ะ มีกิจการงานหน้าที่ซึ่งขณะนี้กำลังเป็นธาตุรู้ที่กำลังทำงานทั้งหมด แต่ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงความจริง ใครจะรู้ล่ะคะ เห็นก็เป็นจิต เป็นธาตุที่รู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏ จำก็เป็นธาตุรู้แต่ไม่ใช่จิต เพราะฉะนั้นจึงมีธาตุรู้ที่เป็นใหญ่เป็นประธานหนึ่งคือจิต และธาตุรู้ซึ่งรู้อารมณ์นะคะ แต่มีลักษณะหลากหลายต่างกัน เป็นเจตสิกแต่ละหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นธาตุรู้ก็ต้องมีที่เกิดขึ้นเป็นจิตหนึ่ง และเป็นเจตสิกประเภทต่างๆ ทุกวันเป็นจิตเจตสิกใช่ไหม แต่ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ตรัสรู้และไม่ทรงแสดง ใครจะรู้ว่าไม่มีเรา ทุกอย่างเป็นธรรมะ และทรงแสดงละเอียดยิ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ฟังเรื่องเห็นก็เป็นธรรมะที่เป็นอนัตตา ฟังเรื่องคิดก็เป็นธรรมะที่เป็นอนัตตา ฟังเรื่องจำก็เป็นธรรมะที่เป็นอนัตตา ไม่ว่าจะฟังอะไรทั้งหมดนะคะ ก็เป็นธรรมะที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นธรรมะนั้นเท่านั้นแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นถ้าถึงเฉพาะธรรมะหนึ่ง จะสามารถรู้ลักษณะนั้นมากกว่าที่ปนกันไหม เวลานี้นะคะ ลักษณะของธรรมะไม่ได้ปรากฏ เพราะไม่มีขณะที่ถึงเฉพาะลักษณะหนึ่ง ซึ่งสภาพที่ถึงเฉพาะลักษณะหนึ่ง ไม่ใช่ลักษณะของจิต เพราะจิตเกิดทุกขณะ และก็เป็นสภาพเป็นธาตุที่รู้แจ้งเฉพาะสิ่งที่กำลังปรากฏ ในขณะที่จำสิ่งนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นสภาพที่จำไม่ใช่จิต แต่เกิดพร้อมกัน ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงใครรู้ นี่คือความเคารพสูงสุดนะคะ ที่จะทำให้ความเข้าใจถูกความเห็นถูกในธรรมะเป็นสัจธรรม เปลี่ยนไม่ได้ เป็นสิ่งที่มีจริง ค่อยๆมั่นคงว่าเป็นเฉพาะแต่ละหนึ่งซึ่งเกิดดับ แล้วไม่กลับมาอีกเลย จึงไม่ใช่เรา แต่ฟังเท่าไหร่ยังเป็นเรา เพราะยังไม่ถึงระดับปฏิปติ เห็นไหมคะ ความละเอียดของธรรมะ ที่พระองค์ทรงแสดงหนทางที่พระองค์ได้ทรงดำเนิน ทุกชาติตั้งแต่เริ่มเป็นพระโพธิสัตว์ จนกระทั่งสามารถที่จะตรัสรู้ความจริงถึงที่สุดโดยประการทั้งปวง ไม่มีบุคคลใดเทียบ รู้ได้จากการฟังธรรม ใช่ไหม ขณะนี้เห็นเกิดดับ ยังไม่ถึงขณะที่เป็นเห็นเท่านั้นที่เกิดดับ ถ้ายังรวมกันเราจะบอกว่าเห็นเกิดดับได้ยังไง ต้องเป็นคนที่ตรงมากค่ะ ตรงตามความจริงที่ละเอียดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าปฏิบัติคือไปที่ไหนทำอะไร ก็เพื่อจะรู้อะไรล่ะคะ ไปทำแล้วรู้เหรอ ไม่ได้ฟังอะไร ไม่ได้ละเอียดเลย แล้วก็จะไปปฏิบัติ ก็เป็นเราไม่ใช่หรือ เพราะขณะนี้เป็นธรรมะ แต่ไม่รู้ จึงเข้าใจว่าเป็นเราที่จะปฏิบัติ กั้นที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยประการทั้งปวง ไม่มีทางที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระองค์ไม่ได้ตรัสอย่างนั้น ว่าให้ไปทำหรือไปที่หนึ่งที่ใด แต่ทรงแสดงพระธรรมให้มีความเข้าใจตามลำดับตั้งแต่ปริยัติ รอบรู้ในคำที่ได้ฟังอย่างเมื่อกี้นี้ ธาตุรู้เกิดขึ้นได้ เป็นธาตุที่รู้แจ้งสิ่งที่กระทบทีละหนึ่ง และปรากฏทีละหนึ่ง ไม่ใช่ไม่กระทบไม่ปรากฏแล้วจะไปรู้แจ้ง หรืออยากจะรู้แจ้ง หรือคิดว่าจะไปทำให้รู้แจ้ง ไม่ใช่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้สักคำเดียว ในทั้งสามปิฎก เพราะพระองค์ตรัสว่า ธรรมะทางปวงเป็นอนัตตา